3 สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทย ติดท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมวีลีกญี่ปุ่น อัชราพร หัตถยาพิมพิชยา 3 สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทย ติดท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมวีลีกญี่ปุ่น ดิวิชั่น 1 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น 2023-24 ดิวิชั่น 1 โดยมีสาวไทยไปโลดแล่นทั้งหมด 6 คน ประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ วิมลรัตนพันธ์ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข พิมพิชยากกรำ ชิตพรกำลังมาก หลังจบแมตช์สุดท้ายในปี 66 มี 3 สาวไทยอย่าง เพียวอัชราพร เตยหัตถยา และบีมพิมพิชยา โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง จนทะยานขึ้นมาติดท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น 1 โดยมีดังนี้ ทำคะแนนรวมสูงสุดอันดับ 4 บีมพิมพิชยากกรำทำได้ 207 คะแนน อัตราการบุกสำเร็จ อันดับ 9 เตยหัตถยาบำรุงสุข อัตราการบุกสำเร็จ 43.5% การทำแต้มจากเกมรุกสูงสุด อันดับ 3 บีมพิมพิชยากกรำทำไปทั้งหมด 499 ครั้ง อัตราการตัดสินใจโจมตีสูงสุดต่อเซต อันดับ 10 บีมพิมพิชยากกรำทำได้ 3.92 ต่อเซต บล็อกยอดเยี่ยม อันดับ 6 เพียวอัชราพรคงยศ บล็อกได้ 23 คะแนน อัตราการบล็อกสูงสุดต่อเซต อันดับ 9 เพียวอัชราพรคงยศทำได้ 0.59 ต่อเซต เสิร์ฟยอดเยี่ยม อันดับ 4 เพียวอัชราพรคงยศทำได้ 9 คะแนน สามสาววอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเก่งกันมากๆเลยค่ะ ติดท็อป 10 สถิติยอดเยี่ยมวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น 1 ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ